สวัสดีครับเมนูบ้าน ๆ ทำทานง่าย ๆ วันนี้เราก็มีเมนูที่เอาไว้จัดการกับของไหว้เหลือ ๆ มาอีกแล้วเนาะนั่นก็ช่วงนี้สารทจีนใช่ไหมเราไหว้หมูไหว้ไก่ใช่ไหมครับแล้วมันก็จะมีเหลือนะถ้าเราจะกินแบบเอาไปรวนอย่างเดียวมากินก็ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวก็เบื่อนะครับวันนี้เราก็จะมีแบบเออเอามาปรับปรุงให้มันมีรสชาติขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับตั้งชื่อเมนูนี้ว่า ทาโร่คั่วไก่รวนแล้วกันเนาะประมาณนั้นแหละไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรนะแค่นั้นแหละอ่ะโอเคมาดูส่วนประกอบส่วนประกอบเราก็จะมีไก่รวนกับหมูสามชั้นที่เอาไปรวนแล้วนะเพื่อว่ามันจะได้มีรสชาตินะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำน้ำต้ม น้ำต้มผักอ่ะเออพูดง่ายๆก็คือน้ำต้มจับฉ่ายนั่นแหละเวลาเราทำไหว้หมูไหว้ไก่เรามีน้ำต้มเราก็ใส่ผักใช่ไหมอันนี้มันจะมีกลิ่นของ จับฉ่ายเลยแหละนะอยู่ในอยู่ในน้ำเนี่ยนะครับแล้วอ่ะหมูไก่น้ำต้มแล้วก็มีตัวนี้นะครับเป็นทาโร่คุณชอบรสไหนก็ตามนั้นเลยชอบ แต่วันนี้เราใช้เป็นรสเผ็ดมากนะครับเพื่อให้เส้นมีรสชาตินะครับส่วนเครื่องปรุงก็จะใช้อยู่สองอย่างก็คือพริกไทยกับน้ำตาลนะครับแล้วก็มีนี่กระเทียม นะมีกระเทียมนิดหน่อยนะครับเพื่อเพิ่มความหอมแค่นี้เองอ่ะไปดูวิธีทำกันอ่ะวิธีทำนะครับขั้นแรกเราจะเอาทาโร่มาแช่ใน ในน้ำซุปของเราก่อนนะครับสักประมาณห้านาทีแช่เพื่อที่จะให้เส้นมันดูดน้ำเข้าไปแล้วเวลามันผัดเนี่ยมันจะได้ไม่ไหม้นะครับเพราะเส้นทาโร่เนี่ยมันขึ้นชื่อว่าไหม้ง่ายอยู่แล้วเข้าเวฟแป๊บเดียวมันก็ไหม้แล้วนะครับถ้าคุณ ถ้าคุณเอาไปเอาไปผัดทั้งอย่างนี้นะรับรองไหม้แน่นอน นะครับเราเอาออกมา ชิมรสชาติก่อน อืมเออเผ็ดจริง เอาแช่ลงไป เผ็ดเผ็ดหวานหวานเหมือนไอเนี่ยเหมือน เหมือนปลาแบนๆเมื่อก่อนเขาเรียกอะไรนะ ไอ้ที่เป็นขนมที่ทำจากปลาแล้วก็แบนๆแล้วก็ราดน้ำเชื่อมหวานๆนะ อืมแบบนี้แหละ ให้อร่อย อืมอร่อยเลย แม่ชิมไหมครับ อร่อยเลย แม่เคี้ยวออกป่ะไม่รู้ เผ็ดๆหวานๆ
เช้านี่มันอ่านข่าวให้มีที บอกคนกรุงเทพระวังตอนตีสามโมง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะเนี่ยเราแช่ไว้อย่างเงี้ยห้านาทีแล้วเดี๋ยว เราไปผัดกัน ตั้งกระทะแล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปเจียวเอาน้ำมันก่อน อ้าวพอหมูเริ่มคายน้ำมันออกมาแล้วก็ใส่ไก่กับกระเทียม เร่งไฟเลยตอนนี้ ถ้าชอบไข่สุกก็ รอให้ไข่เซ็ตตัวก่อน ใส่เส้นลงไป จากนั้นก็ ไฟแรงก็ผัดเลย ปรุงรสด้วยน้ำตาลนิดหน่อยเพราะว่าเส้นมันมีความค่อนข้างหวานอยู่แล้ว ถ้าคุณเป็นไม่ติดหวานคุณก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ผัดไปผัดให้เส้นแห้ง ชิม อื้อหือ สด อืมปิดไฟแล้วใส่พริกไทย นิดหนึ่ง เสร็จ อ่ะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเมนูทาโร่ คั่วไก่รวนนะอีกหนึ่งเมนูจัดการของไหว้นะครับที่ช่วยเพิ่มรสชาติเพิ่มอะไรให้มันอร่อยมากขึ้นได้นะครับง่ายด้วยแทบไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะครับแค่น้ำตาลกับพริกไทยแค่นั้นเองนะครับสองอย่างเพราะว่าทุกอย่างเขามีรสชาติมาอยู่แล้วนะครับประมาณนั้นอ่าโอเคนะครับสำหรับเมนูบ้านๆทำทานง่ายๆวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อ่ะนี่เรามาชิมกันนะนี่บีบมะนาวนิดนึง เพื่อความกลมกล่อม นิดเดียวไม่ต้องเยอะเพราะว่ารสชาติเขาโอเคอยู่แล้ว แม่อร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อย
อร่อยมาก
อร่อยนิ่มดี
เส้นน่ะต้องคั่วคั่วให้แห้งนะมันต้องใช้เวลานิดหนึ่งต้องค่อยๆคั่วไปเรื่อยๆไฟอย่าแรงถ้าคือถ้าไฟแรงปุ๊บ ควันมันจะขึ้นใช่ไหมคุณก็ยกกระทะออกจากเตาก่อน แล้วก็ค่อยๆคั่วไปค่อยๆตลบไปอ่ะเอออย่าไปอย่าเอาตะหลิวไปบี้มันเดี๋ยวเส้นมันขาดเนี่ยใช้ทาโร่เนี่ยดีเพราะว่าเส้นเขาไม่เละไงเพราะเขาไม่ แป้งเขาไม่รู้เขามีแป้งหรือไม่มีแป้งแต่ว่าเนี่ยเส้นเขาไม่เละอย่างเงี้ย เออ ถ้าซื้อเส้นตามตลาดนัดก็ไม่รู้นะแล้วแต่ หืม เส้นมันมีความนุ่มมีความเด้งอ่ะแล้วก็เนื้อไก่ก็ อืม มีรสชาติ อร่อย ลองทำทานดูครับ